นี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เชื่อพี่เฉยค่ะวันนี้ได้เรียวงส่วงกันแล้วท่านผู้ชมส่วที่สุดในโลก่ก็หลายๆคนงงเกิดในโลกให้เลยแหละครับอาจจะยังไม่ถึงก็ถึงที่สุดแล้วหลายๆคนอาจจะงงนะคะว่าเอ๊ะวันนี้ทุกวงส่วงค่ะเลิกสะดวกค่ะเลิกเลิกดีคือเลิกสะดวกค่ะวันนี้เราก็ได้เลิกวงส่วงสำหรับ เออซีรีส์ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะคะวงปั๊บเดี๋ยวก็ะจดูกันแล้วค่ะแสดงว่าได้ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วจ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะค่ะเป็นไงบ้างคุผมเจี่ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าอย่างที่เคยพูดไว้ว่าความตั้งใจคือไม่จะไม่ทําอะไรที่เป็นเรื่องพีเลียจะไม่ทําอะไรที่เป็นเรื่องผีแต่ปีนี้ได้ทาครบเลยค่ะทั้งพีเลียดทั้งผีเลยก็ก็ดีค่ะยินดีค่ะก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราใช้เวลามาเป็นปีเนาะตั้งแต่วันที่มีการแถลงข่าวออกไปอย่างเงี้ยทั้งถึงวันนี้ก็ก็เป็นปีแล้วก็หนึ่งปีที่ผ่านมานั้นก็ทุกคนก็ทุกฝ่ายก็ตั้งใจกันเต็มที่ในการที่อยากจะทําให้เฉลี่ยและวทั้งคุณมีสวยที่สุดเป็นซีรีส์ที่สนุกสำหรับทุกคนค่ะสำหรับมีเดียเรื่องนี้มันเป็นไงมันย้อนไปในยุคไหนอะไรยังไงเราเราเราบอกว่าเขาเราดัดแปลงมานะคะจากจากเรื่องในว็บตูอก็คือ เราไม่ได้ใช้โลเคชันว่าเป็นใ,ในประเทศไทยหรือในบีพศไหนแต่ว่าเหตุการณทั้งหมดเกิดขึ้นในเมืองสมมุติเมืองหนึ่งนะคะซึ่งตัวเอกของเรื <S 2> <S 2 <himself> <S <S ่องคือตัวท่านขุนเขามีโอกาสได้แบบย้อนในอดีตกลับไปแล้วก็ไปพบเจอเรื่องราวในอดีตที่เขาต้องไปพยายามแก้ไขก็สิ่งสําคัญที่สุดประเด็นสําคัญของเรื่องนี้คงเป็นเรื่องเป็นเรื่องของการยอมรับและความเท่าเทียมซึ่ง ก็เป็นซีรีส์ที่มาในยุคสมัยที่เราเพิ่งจะเปิดกันอย่างเต็มที่ในเรื่องความเท่าเทียมของเพศด้วยเราคุยกันว่าเรื่องราวของความรักค่ะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนทุกคนก็มีหัวใจแล้วก็มีสิทธิที่จะรักได้เท่าเท่ากันเราเขาก็ถามว่าทำไมจริงแคสซี่คะไม่ละเขาเปลี่ยนคำถามละเพราะว่าเรื่องเนี้ยเรื่องแคสไม่ต้องถามเขราเหมาะสมที่สุด ครับอ่ะเยอะแค่ถามเรื่องโปรดักชั่นแล้วกันครับโปรดักชั่นเรื่องนี้มีไงครับโอักชั่นเกินเลยพีบอกว่าโปรดักชั่นเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้พี่โอ๋ตอบนะครับเหมือนโดนหลอกมาโปรดักชั่นเกินเลยค่ะโอเลชั่นเป็นการแต่งตัวยากมากก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้สาหัสสาการอยู่พอสมควรครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เหมือนจะเป็นคอมดี้นะครับแต่ว่าในเรื่องราวของตัวปรินเองซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ในยุคป,ปัจจุบันเนี่ยครับจะต้องแบบว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วต้องย้อนกลับไปในยุคอดีตซึ่งไปโผล่ในร่างของขุนวรเดชซึ่งก็คือท่านผุ้นั่นเองนะครับแล้วก็มันคือการประจนภัยของคนคนหนึ่งที่ที่ต้องต้องตามหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขารวมไปถึงเรื่องราวที่เขาพบเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้ชายต่างๆที่ผ่านเข้ามาซ <ật. S 2> ึ่งอาจจะเป็นตัวต้นเหตุที่ทําให้เขาแบบต้องกลับไปสู่ยุคนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็จะได้สนุกสนานกาันกับการผจญภัยของของ,ของคุดวราเาดชค,ครับผม แต่เรื่องไม่ได้ต่อเล็บเลยต้องแบบเล็บออกเพราะว่าแบบด้วยความที่พอย้อนอดีตไปก็จะไม่ได้มีเลฟเซลล์ทําเรื่องนี้บบสนเลยอ่ะวทํกันบ้างค่อนข้างยากเพราะว่าคาแรคเตอร์มันค่อนข้างทาบไปก็เลยแบบตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าแบบจะทําได้มั้ยแต่ว่าก็คือแบบแตให้พี่โอดช่วยไว้นะคะเี่มามกแต้องบอกว่ายากมากครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นทั้ง2คาแรคเตอร์ด้วยไม่ได้เป็นคาแรคเตอร์แต่พราฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการบาแบ่แบ่งคาแรคเตอร์ให้ชาจด,ด้วยอะไรเงี้ยก็มีไปเรียนการแสดงเพิ่มก่อนที่จะมาเข้าเวิร์กช็อปเพื่อให้การทํางานแบบไหลลืน่นได้มากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนแบบตอนถ่ายต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ให้ที่สุดอันดับหนึ่งในชีวิตเรื่องความร้อนให้อันดับหนึ่งความเหนื่อยให้อันดับหนึ่งความตื่นเทา้าคือให้อันดับหนึ่งคือ ความไม่สบายทั้งหลายที่อยู่ในเรื่องนี้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่มีเลยคือความสุขที่มีเยอะมากๆก็เลยําไม่ผ่านผมมาได้ความสวยะเรื่องนี้ความสวยมันมันเห็นเห็นกันอยู่แล้วไฟตาดมันแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วให้เราพูดดีไหมโอเคนี่สวยนะให้เวสตสายพูดแล้วกันสวยเไงคะเรื่องก็สวยครับสวยมากด้วยเพราะวันนี้ก็มาก็สวยเลยนี้แต่งหน้ามาแต่เช้าวันแรก ไม่นะมันยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะครับตื่นมาแบบนี้คือตื่นคือตื่นมาแล้วมันมันเป็นอย่างนี้เลยในเรื่องต้องเห็นสตันเลยเขาต้องสตันผมเหมือนกันนะครับใชาวต้องเห็นผมแล้วสตันเหมือนกันแต่เมื่อเนี้ยมันในทีเซอร์เลยเห็นแล้วโอเมก้าในเรื่องคือต้องใส่ตสูบใส่ตุ๊สูบคอ่างเงี้ไปด้วยไหม เป็นความลับอยากให้เราติดตามัมนเป็นแบบกิมมิกมันเป็นไฮไลท์รองเท้าสีแดงที่ทุกคนแบบต้องแบบพูดถึงครับก็ยอมรับครับว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถแล้วก็ต้องขับคาแรคเตอร์เยอะพัฒนาตัวเองเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการแสดงหรือเรื่องการพัฒนาบุคลิกาภาพก็าาพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ มีร้อยนี่เกินก็ใส่ไปร้อยฮะมีทางร้อยใส่แต่ร้อยครับอยากให้ทุกคนรอติดตามแต่ก็ได้ที่ที่ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางพี่พี่ชอนหรือทางพี่พุ่งกับพี่โอแล้วก็พี่พี่นักแสดงรุ่นใหญ่ที่คอยสอนอยู่ตลอดเวลาตอนอยู่ในกองครับมีคาแรคเตอร์นี้มันคือคนข้างที่จะกดดันเรากดดันไหครับก็กดดันครับแต่ผมก็คิดว่าเป็นความท้าทายแล้วก็คิดว่าเป็นถ้าผมทำได้ผมก็อาจจะมีโอกาสเติบโตในวงการบันเทิงครับ มันก็ไม่เหมือนหรอกครับเพราะว่าในเรื่องมันก็คือเป็นนักรบเนาะเป็นผู้ชายตัวใหญ่มีรูปร่างกล้ามเนื้อล่ําหิวแทนตัวจริงผมเองก็ก็เป็นคนตาตีที่ทุกคนทราบนะครับแต่ก็พยายามปรับบุคลิกครับคาแรคเตอร์ให้เข้ากแบบับตัวตัวละครเต็มทีม่แล้ครับแต่เข้าตู้อบนะก็ทําให้ครั้งเข้าตู้ออกมาแล้วก็แบบตอนก่อนออกกองก็จะแบบว่ามีการทานิดหน่อยครับ <mel od ic> ความแชร์เลนเยอะเหมือนก <tr> <_ Gimme> <oyu> ันนะที่เราทำเล่นตรงนี้ใช่ฮะก็ฝากทุกคนติดตามนะครับพวกเราทาเต็มที่กันสุดๆฝากค่ะี้ักดีครับครับผมเยังไงที่เป็นไงฮะแล้สองคนยังไงครับเออเราไม่ได้คู่กันไม่รู้เลย เธอสนิทกับบรรจงที่ชชยคุณเขาเป็นการไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่ใจตัด่อะหลาได้แต่ละคนายังไงครับครับในเรื่องบ๊อบรับบทเป็นบรรจงครับก็เรียกว่าเป็นนักปรลัดเป็นเป็นคนมีความรู้เป็นเป็นลีดเดอร์ละกันพอเราแบบมีเขาเรียกว่ากลุ่มสมาคมที่มีภารกิจอะไรต้องทําสักอย่างเราก็จะเป็นเหมือนคนนี้คอยคอยใช้สมองบรรจงเป็นสมองส่วนฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นแบบ ใช้กำลังก็จะเป็นแบบคาแรคเตอร์ที่คนทำเป็นสมองให้กับตัวเองนี่แหละครับครับเป็นนักการดใช่ครับนักกร์่ยไต้องไปกีวข้องอะไรหรือต่งไปคือถ้าผมพูดดีเทลมันก็จะเป็นการสปอยไปเลยแต่มันก็จะมีเขาเรียกว่าผมเรียกว่าเป็นภารกิจเหมือนกันที่แบบจะไปทำร่วมกันเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างต้องไปดูอ่ะใช่ครับผมต้องไปรอติดตามกัน ับใดของลีก็รับบทเป็นเจนครับซึ่งตัวละครของเจเนี่ยเปิดมาก็จะอยู่กับเปิดมาก็จะอยู่กับท่านขุนแล้วครับแล้วก็ใดๆคือต้องรอติดตามว่าตัวเจเนี่ยจะเป็นอะไรกันแน่ในตอนต่อไปซึ่งสปอยไว้ว่าตัวเจเนี่ยเป็นท่าจงรักภดีของท่านขุนไว้แล้วกันเป็นท่าที่คอยสนับสนุนเจ้านายเรามากกว่าแล้วก็เดี๋ยวรอดูรอติดตามไปเรื่อยๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอ,รอ,รอจับกินทางไปคือเจจะเป็นตัวร้ายเหรอ เจ็ไม่เป็นตัวร้ายเลยไม่มีร้ายเลยดีทั้งนั้นปกป้องอย่างเดียวเลยเรื่องนี้ไม่ร้ายครับมีชาเลนจ์ไหมชาเลนจ์เรื่องใดๆใดๆคือของหลักๆของดีน่าจะมี2เรื่องเรื่องการพัฒนาบุคลิกของตัวเองแล้วก็เรื่องของการฝึกภาษาฝึกภาษาอีสานใดๆคือเวลาออกกองเนี่ยก่อนที่จะออกกองผมก็จะไปยิม่อนทุกครั้งเพื่อที่จะเวลาออกกองอย่างเนี้ย จะได้เฟิร์มๆในเรื่องภาษาอีสานก็เวลาที่จะออกกองเราก็จะถามพี่ๆถามน้องๆแล้วก็ถามแม่ๆที่แบบพูดอีสานาได้ใ <c oughs> น <c oughs> อาน้องปัาวา อั่น้รับบทเป็นปานดาวค่ะเป็นน้องสาวของพี่บรรจงค่ะก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปในยุคนน้าปกติเขาจะต้องเย็บปักถักร้อยแต่อันนี้ก็คือแบบสามารถไปสู้รบกับพวกผู้ชายได้แล้วปากก็จะเว็นแบบนี้แล้วก็พี่ฉลาดก็เลยจะมีคําถามให้พี่ทุกทุกพีก็เลยตอบคำถามทุกซีนเลยตอบยาวด้วย จะมตีตีกันหน่อยอะไรอาตีกับวอร์เน่ใช่ตีด้วยตีด้วยตีกับทุกคนตีทุกคนกตลกค่ะใช่ค่ะเรียกอะไรก็ไเอตันเอันเอตันทามรับบทเป็นชาเชเช่รับก็เป็นน้องชายของฟองกสินะครับซึ่งตัวเชาเช่เนี่ยก็เป็นคนฉลาดแต่ว่าแบบเยียมเงียบกับถึงว่าแบบฉลาดแต่ว่าเก่งเงียบไม่แบบไมย์ใครรู้ว่าเอ็มหม ก็ในการทํางานถึงกองนี้เรียกได้ว่าครบทุกรสจริงๆครับทั้งแบบทั้งความสุขทั้งเหนื่อยทั้งอะไรมันครบรสจริงๆครับขอบคุณเพือ่อนพิชิตที่ให้ได้รับโอกาสนี้ครับไม่ได้ความยากขนาดหรืสำหรับพิชิตเรื่องอะไรนะเพื่อนพี่เกีียมันมีความยากขนาดนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นความยากสำหรับผมมากเว่าผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแล้วแล้ว,ลวก็ต้องไปพูดเกลียนี่ก็ๆๆๆๆๆๆ ก็พูดไปรู้เรื่องหนักเขาอีกว่าเรื่องนี้โดนพี่โอ๋คนไหวครับอังผู้ใหญ่ฝั่งผู้ใหญ่ค่ังผู้ใหญ่ค่แฝั้แค่ฝั่งผู้ใหญ่ฝั่งผู้ใหญ่ค่ะอันงี้ให่ค่ะฝั่งผี้ห ร่วมแสดงกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เราสึกว่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราชอบอัปเดตเราคุยกับเด็กๆอะไรเงี้ยบรรยากาศในกองก็สนุกมากพี่ปากเป็นยังไงบ้างยุยกับเด็กๆแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เหมือนได้เข้าห้องเรียนใหม่รอดใส่ครับก็ปรับตัวแล้วก็ได้เห็นบรรยกากรทํางานของน้องๆก็เป็นอะไรที่มันทาให้เรา ไปกองแล้วไม่มีทำนั่งม่วงใช่ตื่นเต้นตลอดมีเรื่องให้ตื่นเต้นทุกวันกองนี้ตื่นเต้นใช่ทั้งหมดเลยอันนี้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในกองนี้จะ energy เยอะบางคนก็คือแบบสิวิตพื้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยระหว่างรอเข้าฉากจริงจริงที่เขาบอกว่าเขาเหนื่อยนะไม่ได้เหนื่อยจากการทำงานเหนื่อยจะเล่นค่ะแล้วเราอะค็นฝขายอะไรในกองเออ จะสายเมาท์มอยสายเอ็นเตอร์เทนน้องๆจะมาอัปเดตว่าช่วงนี้ข่าวบันเทิงมีอะไรบ้างใช่ไม่เกี่ยวเลยอะไรอย่างนี้จนพูดกับดูุว่าอ่านบทบ้างสนุกค่ะบรรยากาศสนุกมากะแล้วบทก็คือเป็นผู้จัดการออกของออก โอเคระบบเป็นผู้จัดก,การของปรินค่ะอันนี้ก็ต้องติดตามค่ะเพราะว่าในเรื่องแ่ยผู้จัดก,การจะตัวติดตลอดเวลาเลยอะไรอนยะ่างเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่าน,นั้นไปก็ในเรื่องก็ระบบเป็นสมเด็จแสยงยานครเป็นตัวละครรับที่ เรื่องนี้ขัานไม่ได้มันเป็นมันนเป็ตัวละครลับตัวหนึ่งที่ที่ทําให้เกิดเรื่องราวแล้วก็เป็นการคนา้นหาคําตอบแล้วก็ไปแก้แก้ในเรื่องที่ที่เขาคิดว่ามันสมนควรจะเป็นของรื่อับก็แค่นั้นก็ลองไปติดตามดูว่าตัวละครลับตัวนี้มันมันจะมีกิมมิคอะไรื่องใช่ไหมเรื่องวันที่ถามพี่เอค่ะ เมื่อไหร่ครับพี่คโอ้เร็วมากเลยครับเดี๋ยวต้นเดือนนี้ก็ได้ดูกันแล้วครับวันที่หนึ่งิงหาครงนี้ครับทุกวันสุ่นะครับสี่ทุ่มสิบห้านะครับทางช่องวันต่างประเทศแล้วก็ดูย้อนหลังทันแอปเกดชั้นไอคแล้วก็ไอคิว com ครับเวลาห้าทุ่มสิบห้าครับ พูดถึงไอ้ชีไอ้ชีก็มาไอ้ชก็มาทันทีต้องให้เขามาพูดเองน่และเพราะมาเปิดได้เลยครับเปิดได้เลยครับเสร็จก็มาไอ้ชียังไงคะไอ้ชียงไงคะเชิญค่ะดีใจดีใจดีใจเหมือนเดิมดีใจได้มานำเสนอเรื่องนี้แบบอันตรายด้วยครับก็ เหมือนที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับว่าแบบจริงจริงซีรีส์วายสุดเจ้าของบริษัทเชนตอนนั้นดูอันดัเวอร์ชั่นที่ทำได้สรับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราแบบภูมิใจมั่นใจแล้วก็จริงๆแล้วเมื่อกี้มีคนส่งสัญญาณมาว่าเฮ้ยเวลาเชนพีเอสมีชอตทำอะไรใหม่ๆเรื่องนี้ก็เป็นแบบวายทีเดียวเรื่องแรกสุดดีด้วยก็เป็นความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราน่าจะได้เจออะไรใหม่ๆกันนะครับเติมเต็มเติมเต็มกันนะกันเติมเติมพูดได้อีกไม่รู้เหมือนกันพี่ชอตยนดู้อน ต้องแซบแน่นเปอวีไีรอได้เลยเราต้องมาดูทั้นกนทีท่าสวยทั้งรอดทั้งแซทสบในโลกจริงๆยังชอบนยยที่นกอะไรไม่ม่ไม่ฝากสิกดีโอเนอลองอ วันที่13กรกฎาคมนี้นะครับเพลงประกอบซีรีส์สารนิราศสูตรที่สวยที่สุดชื่อเพลงว่า d i s i s Me จับปล่อย Official Music Video ที่ช่อง y o ยูทูบเชฟ2561ทีมบงเวลาเดี๋ยวเราติดตามเไปตามไปที่เชฟมิวสิกแต่ว่าเป็นตัวแม่ตัวมาไม่ได้รังเแล้ยหรอเดิแต่ว่าแต่ว่าก่อนจะไปรับชมมิวสิกวิดีโออุย พุ่งนี้วันที่9กรกฎาคมพรุ่งนี้ครับ1นึ่งได้ดู o f f i c i a l t r a ท l e r ครับตัวเต็มนหวังว่าหวังว่าคันนี้แหละท่านผุนที่สวยที่สุดนะครับจะมอบความสุขนะครับแล้วก็รอยยิ้ม ให้ทุกคนมีความสุขจริงๆนะครับถือว่าเป็นขอบฟ้าแต่เชนสอน5หุ้นติดกันนะครับก็วันที่11กรกฎาคมครับวันนี้เจะขายก่อนแล้วมันจำยากมันเยอะมากวันที่11กรกฎาคมเราจะขายแบบสำหรับรอบเฟิร์สค่ะซึ่งวันที่1เราไปเจอกันที่โรงพยาบน์สยามพาวาวอรไลน์ค่ะก็จะเป็นแบบไปดูรอบแรกพร้อมๆกันแฟนคลับอย่าพลาดนะคะเพราะว่า เตรียมตัวกันมามยางดีเตรียมขนะัดนะครับวันที่11กรกฎาคมนี้นะครับเวลา10โมงตรงนะครับทางไทยทีเควนเจอร์ครับเราต้องการกำลังใจสูงมากครับกำลังใจกันด้วยนะครับพคนที่นี่มาอยู่ไหนสำหรับเรื่องนี้ต้องการมากๆอ,กอ,กอยากอยาก <c oughs> เราอยากเห็นคนดูของเรามากครับสำหรับท่านสันนิษฐ์แหละท่านคุณที่สวยที่สุดนะครับอยากเห็นเราว่ามันน่าจะเป็นคนดูนะครับเชื่อว่า มันจะเปิดกว้างมากขึ้นเพราะว่าอย่างเรื่องราวของท่านผุนในเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของความเข้าเทียมซึ่งงกัยยุคปัจจุบันแล้วก็เราเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทําให้เราเข้าใจนะครับในความเข้าเทียมกันมากขึ้นรวไมไปถึงมอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มนะครับฝากติดตามด้วยครับเปิดต้อนรับทุกเพศทุกวัยค่ะขอบคุณนะคะ <c oughs> ขอบคุณค,ค่ณะ